โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะฮะโอเควันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะผมในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผมเรามาเล่นกันเลย โอเค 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 wooden sword wooden โอ้โหเต็มไปหมดเลยชุดกางเกง เอ้ย เอ้ย โอเคหนึ่งตัว เอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ทำอะไรอยู่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอเค โอ้โหรู้สึกกำลังฆ่ากันอยู่ฮะ โอ้โหคือเมื่อกี้ที่พี่เงียบไปพี่ตั้งใจมากเลยนะตั้งใจแบบฆ่ามันมากเลยอะแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้ยจะตายปะวะอะไรเงี้ยคือเราจะตายหรือเปล่า <laughs> สรุปคือไม่ตายฮะยังหายใจ โอ้ เอ้ย ที่มัน สรุปเมื่อกี้มันบอกมันมีทีมเมื่อกี้มันทีมใช่ไหมแต่กูไม่ทีมอ่ะคือพี่เล่นพี่ว่าพี่จะทีมแล้วหน่อยไม่เอาละ มีปะ มีปะ มีคนปะตรงนั้นอะไม่มีนะ โอเค ไม่มีเราจะไปฟาร์มฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะ โอ้แต่วิ่งช้ามากเนาะ ตอนนี้วิ่งช้ามากฮะ โห ต้องบอกว่า คนเฮ้ยมีคนว่ะ มีคนว่ะ มีคนว่ะ เฮ้ย มันก็ไปก็โดนคิวฝั่งนู้นนี่อ่ะ ปล่อยมันไปครับอย่างที่เป็น โอเคเรามาฟาร์มของในนี้ดีกว่ามีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า ไม่มีฮะ โอ้โหตรงนี้มีของ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ของอ่ะโอ้โหชุด รองเท้าโซ่ฮะ โอ้เยี่ยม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 เฮ้ยรู้สึกว่ามีตัวนู้นอยู่มีข้างล่างอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ จะลงไปดีไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ต้องขอวะ ตัวนี้ต้องขอพี่ต้องขอพี่ขอเอา ขอเอาพี่ขอฆ่า สึกอยู่ด้านล่างโอ้ยเดี๋ยวพี่ลงไปไม่ได้อ่ะ ค่าน้ำหิวมากตอนเนี้ย เอาไงดีวะ ถ้าเกิดขึ้นไปก็โอเคขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น มันกระโดดมันไม่พ้นน้ำอะครับ โอเคถือว่า เอาเดี๋ยวติดอีก เวทแล้ว fuck you bitch โอเคโอ้ shit โอเคขึ้นเยี่ยม ตรงนี้ลงน้ำไหม โอเคตรงนี้ลงน้ำครับ ไม่ลงน้ำนี่พลาดนี่คือฮานะ มันอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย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 เหมือนมีคนอยู่ว่ะ เหมือนมีคนอยู่อ่ะตรงนี้ มีข้าวให้กูไหม โอเค มาปะ เอาไงดีวะ ไปแล้ววะ ไปแล้วไป มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่าโอ้มีครับมีคนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเดิร์ดเฮ้ยเดิร์ด โอเค ขอของหน่อยนะคือพี่หิวข้าวมากตอนนี้พี่ขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวพี่ไม่มีแรงว่ายน้ำนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้ได้ของมา เป็นประมาณกินได้พออยู่ได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวรอฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม โอเครู้สึกว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งพี่เห็นผ่านๆเมื่อกี้แต่พี่เดินเลยทำแกล้งเนียนออกมา ทำแกล้งเดินเนียนแล้วมันไปฝั่งไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งเนี้ย หายไปเร็วเหมือนกันแฮะ โอเค ไปดีกว่าครับ ไป สมทบกับคนอื่น เผื่อคนอื่นจะเป็นมิตรกับเรา ว่าไม่น่าจะมีมิตรแล้ว เฮ้ยพี่ว่า ไม่ควรแปลงนั้นว่ะ ควรที่มาทางเนี้ย <laughs> ควรที่มาทางเนี้ยโอเคฮะ ช่วงนี้จังหวะนี้ ไม่มีครับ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 โอเคครับจังหวะนี้ครับฟาร์มครับฟาร์มครับ ฟาร์มครับ โหแม่งของหมดแล้ว เอ้ย ให้เดิร์ด ฮัลโหลเดิร์ด ดูฝั่งนี้แน่นอน เฮ้ยเข้าฝั่งไหนวะ เวเลยโอ้โหไม่ไหวมั้งครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมันดาบอะไร อือหือ โอเค ขอบคุณครับ เอ้ยมีใครป่ะ ไม่มีนะ โอเคฮะโอเค พี่ต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะเอาดาบนะฮะ โอเคเอาของสักหน่อย ตอนนี้มีของเริ่มเยอะละ พวกมันอยู่ไหน เอานี่มาสิ เอามาเบิ่งดิ โอเครู้สึกว่าจะอยู่ด้านบน มาปะ รู้สึกว่าจะเดินออกไปไกลไกลเรื่อยๆฮะ supply drop ไม่ใช่ ฝั่งโอ้ อยู่สูงเหมือนกันนะน่ะ มองมาทางเราหรือเปล่ารู้สึกจะไม่มองฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวไปฆ่ามันดีกว่าครับผม Hello dude อือหือ อือหือเออเออเออ โอเค knife อันนี้ออกไป ออกไป ออกไป เร็ว hurry up hurry up เอ้ย ไม่เอา เฮ้ย เดี๋ยว เร็ว เร็ว โอเค ตอนนี้มันอยู่ฝั่งไหน โอ้โห มันอยู่ไกลเกินนะ โอเค ตอนนี้ขอ จัดของก่อน ไม่เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ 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 โอเค เยี่ยม โอเคครับพวก ครบแล้วครับพวก โอเคครับ มันอยู่ฝั่งนู้น โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะ น่าจะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะทำการคิวมันนะครับ เอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมที่เราต้องมานั่งเล่นอย่างเงี้ย ที่เราต้องมานั่งตามค่าตามอะไรเงี้ยฮะ วิ่งไปไกลวะกลับมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แล้วก็ตีแมวครับผม เฮ้ย dude โอ้โห ไอ้สอง เดี๋ยวขอกินไปก่อน โอเค ไหนอยู่หรือเปล่า มาแล้ว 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 โอเค อือหือ โอเค โอเค dude โอ้ นาย โอเคฮะ มีใครมาหรือเปล่า ไม่มีฮะ โอเค ชุดเกราะเหล็ก โอเค นาย ต่อไป stick มีไหม ไม่มีครับผม ตรงนี้มี stick ว่ะ โอเค มี stick เยี่ยม ขอหน่อยเฮ้อะ โอ้โห diamond sword What the fuck อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ 48อ๋อ ไปวิ่งไปฝั่งนู้น <laughs> ไปอ้อไปดักมันดีกว่าฮะ โอ้ supply drop 7K เดี๋ยว deathmatch ไม่ดีว่ะ พี่ว่าเราว่าเราควรที่จะไปรีบไปฆ่ามันนะ ถ้าเกิดมันได้ supply drop นี่จะเป็นอะไรที่งานกิ่วโคตรๆโอ้โห โอ้โห แม่งเอาแล้วว่ะ ไปไหนอะ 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 อยู่กับผมเถอะ มาอยู่กับผมเถอะนะ ถ้าคุณไม่อยากตายอะ ฮัลโหล The fuck Oh shit โอ้โห ชนะครับผม วู้ฮู้ Yes yes สมพูดว่า yes โอเคนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมทุกท่านนะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ